สวัสดีครับผม Zart spoil และหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้ก็มีชื่อว่า App เมื่อคุณครูกับนักเรียนแอบกินตับกัน แต่ดันโดนแอปตัวร้ายเปิดโปงเรื่องทั้งหมด นั่นทำให้ครูคนนั้นตัดสินใจที่จะปลิดชีพตัวเอง และแอปนี่ก็เกี่ยวข้องกับอันนา มันพยายามที่จะทำร้ายเธอ ก่อนจะไปฟังผมสปอย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ากดกันแล้วก็ไปฟังผมสปอยกันได้เลยครับ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่อลิซาเบธกำลังขับรถ สายตาที่ดูหม่นหมอง เธอได้เปิดข้อความในมือถือที่ถูกส่งมาง้อจากแฟนหนุ่ม อลิซาเบธ ฉันขอโทษที่ทำอย่างนั้น ฉันผิดจริงๆ แต่คำขอโทษนั้นก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนไป อลิซาเบธเดินลงมาจากรถ เธอเดินตรงไปที่รางรถไฟ ก่อนที่รถไฟจะขับมาที่ความเร็วแสง และทับเธอจนละเอียดเป็นปุ๋ยผง ตัดภาพมาที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง ในขณะที่อันนากับโซฟีกำลังเรียนว่ายน้ำอยู่ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆครับ หลังจากที่เรียนว่ายน้ำเสร็จ อันนาก็มาเรียนวิชาในภาคบ่ายต่อ ในคาบเรียนอาจารย์ก็ได้พูดถึงการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราในที่สาธารณะ มันจะช่วยลดความเครียดได้ จากนั้นอาจารย์จึงถามว่ามีใครกล้าที่จะเปิดเผยมันไหม นักเรียนคนหนึ่งจึงยกมือขึ้นมา และสารภาพว่าเขาเป็นตุ๊ด แต่มันก็ทำให้ผู้คนในห้องขำ เพราะพวกเขาทุกคนก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของอันนาก็ดังขึ้น เธอลืมปิดการแจ้งเตือน นั่นทำให้เธอต้องไปซื้อขนมมาแจกเพื่อนทุกคนในห้อง หลังจากที่นางเอกเรียนเสร็จ เธอก็ตรงมาที่โรงพยาบาล เพื่อมาหาสไตล์น้องชายสุดที่รักของเธอ ซึ่งสไตล์ก็กำลังทำกายภาพบำบัดอยู่ เขาไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเอง หมอเพียงบอกแต่ว่า ตอนนี้พวกเขามีเทคโนโลยีมาใหม่แล้ว มันคือการฝังชิปลงในกระดูกสันหลัง มันจะทำให้เขาสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง ซึ่งเขาจะเป็นรายแรกๆที่ได้รับมัน สไตล์ก็ตกลงและเซ็นสัญญาทันที เขามีความหวังว่าเขาจะกลับมาเดินได้ แต่นางเอกด้วยความที่เธอเป็นพี่สาว ในใจลึกๆ เธอก็กังวลอยู่ดี ต่อมาโซฟีก็มาชวนนางเอกให้ไปปาร์ตี้ด้วยกัน พวกเธอได้เข้ามาในปาร์ตี้ ซึ่งก็ทำให้นางเอกมาพบกับทิม ชายหนุ่มที่จัดปาร์ตี้ และยังเป็นแฟนเก่านางเอกอีกด้วย ตอนแรกนางเอกก็กล้าๆกลัวๆแต่นั่นมันก็ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว เธอจึงตัดสินใจเดินไปทักทายเขา หลังจากนั้นเมื่อพวกเขาทั้งคู่เริ่มที่จะเมา นางเอกจึงถามกับทิมไปว่า ตอนนู้นเลยสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของนาย มันคงถูกขายไปให้บริษัทใหญ่ๆแล้ว ทิมจึงบอกว่าจริงๆแล้วเขาถูกทนายของบริษัทนั้นหลอกทำให้เขาเสียมันไปฟรีๆ นั่นทำให้เขาตัดสินใจมาเรียนฟิสิกส์ต่อที่นี่ จากนั้นทิมก็รินเหล้าให้กับนางเอก เช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมา เธอก็จำอะไรไม่ค่อยได้ เมื่อเธอเปิดโทรศัพท์ดู เธอก็ได้พบกับแอปประหลาด จากนั้นนางเอกจึงคลิกไปที่วิดีโอ เพื่อดูว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้เธอพบกับทิมที่เอาโทรศัพท์เธอไปเล่น ซึ่งในคลิปก็จะเห็นทิมที่ถือโทรศัพท์อยู่ จากนั้นอีกวิดีโอ โซฟีที่กำลังกินตับกับแฟนหนุ่มอยู่ เมื่อโซฟีเห็นอันนา เธอจึงไล่อันนาออกไป เมื่ออันนาเห็นคลิปนี้ เธอก็ขำออกมา จากนั้นเธอจึงตัดสินใจลบมัน ทันใดนั้นก็มีเบอร์ปริศนาโทรมาหาเธอ เมื่อรับมันก็เป็นเสียงของคนขอร้องความช่วยเหลือ หญิงสาวที่ขอเธอมีชื่อว่าอลิซาเบธ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ ด้วยความที่อันนาตกใจ เธอจึงวางสายมันไป แต่นั่นก็ทำให้มันโทรกลับมาอีกครั้ง มันเป็นเสียงของผู้ชาย เขาพยายามจะโทรเรียกหนึ่งหนึ่งสอง ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย นางเอกจึงบอกไปว่านี่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งหนึ่งสอง จากนั้นเสียงของแอปก็ดังขึ้นมา แอปตัวนี้ได้ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม นางเอกก็ไม่ได้สนใจ นางเอกจึงโยนโทรศัพท์ไปที่เก้าอี้ ตัวเธอจึงเดินไปอาบน้ำแทน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าโทรศัพท์มันได้เปิดขึ้นอีกครั้ง จากนั้นมันก็ได้อัดวิดีโอไว้ในขณะที่นางเอกกำลังอาบน้ำ โซฟีก็เดินมาหาเธอ โซฟีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเปิดคลิปที่นางเอกเอาไปโพสต์ ซึ่งมันก็เป็นคลิปที่โซฟีกับแฟนกำลังกินตับกันอยู่ นางเอกก็งงว่าเธอยังไม่ได้โพสต์มันเลย และมันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันก็ทำให้โซฟีโกรธนางเอกมาก จากนั้นโทรศัพท์ที่วางอยู่นอกห้องน้ำ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น โซฟีจึงเดินออกไปดู เธอก็เห็นคลิปนั่น มันทำให้โซฟียิ่งโกรธเข้าไปมากกว่าเดิม โซฟีเดินออกมาด้วยความโมโห ก่อนที่จะขับรถออกไป โดยที่นางเอกยังไม่ได้อธิบายอะไรเลย จากนั้นนางเอกจึงเดินไปร้านโทรศัพท์ เธอหวังจะให้ช่างซ่อม แต่ก็พบว่าทีวีในร้านโทรศัพท์ทุกอัน มันได้กลายเป็นวิดีโอที่เธอเดินไปอาบน้ำ นางเอกก็ตกใจมาก เธอจึงเดินออกมา นางเอกมาหาโซฟีที่ร้านคอม เธอพยายามอธิบายถึงเรื่องแปลกๆ และเชื่อมโยงเกี่ยวกับแอปนี่ แต่โซฟีก็ยังงอนนางเอกอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็มาเข้าเรียนที่วิชาภาคบ่ายต่อ โดยจะเป็น professor คนหนึ่งที่มาสอน ซึ่งในขณะที่ด็อกเตอร์กำลังสอน อยู่ดีๆ ภาพในจอโปรเจคเตอร์ก็เปลี่ยนไป มันกลายเป็นภาพลามกฮาๆซึ่งมันก็ทำให้ professor ที่สอนอยู่นั้น เขาก็หัวเราะออกมาและบอกว่าเด็กแสบคนไหนเป็นคนทำเรื่องนี้ แต่ภาพก็เริ่มเปลี่ยนไป ก่อนที่มันจะกลายเป็นวิดีโอของ professor เขาอยู่กับเด็กนักเรียนตุ๊ด ซึ่งเด็กนักเรียนตุ๊ดที่เห็นวิดีโอนี่ เขาก็ทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว ในวิดีโอเด็กนักเรียนคนนี้ได้บอกกับ professor ว่า ฉันขอเกรดดีๆหน่อยนะ เนคไทของคุณสวยมาก ส่วนอันนาที่สัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกตินี่ จากนั้นในวิดีโอพวกเขาก็เริ่มถอดเสื้อผ้ากัน ส่วน professor ก็ดึงสายเชื่อมออกทำให้จอดับไป เขาตะโกนด่าคนที่ทำเรื่องนี้ จากนั้นก็มีข้อความส่งมาที่โทรศัพท์ของนักเรียนทุกคนในห้อง วิดีโอได้ run ต่อไป พวกเขาทั้งคู่กำลังกินตับกัน โอ้ มันช่างฟินจริงๆ จังหวะนี้นางเอกพยายามอธิบายกับโซฟีว่า นี่แหละที่เธอพยายามจะสื่อ แต่โซฟีก็ยังไม่สนใจ เธอจึงเดินออกมา ส่วน professor ที่อายมาก เขาก็เดินออกไปจากห้องเช่นกัน หลังจากนั้นนางเอกก็มาหาน้องชายเธอที่โรงพยาบาล หลังจากที่เขาผ่าตัดการฝังชิปเสร็จเรียบร้อย หมอที่ดูแลจึงเดินเข้ามาบอกว่าการผ่าตัดเป็นไปได้ดี และอีกไม่นานเขาจะกลับมาเดินได้ โดยที่นางเอกก็ได้วางโทรศัพท์ไว้ ส่วนหมอก็ได้เอา iPad ที่เชื่อมกับตัวฝังชิปมาวางใกล้กัน โดยที่นางเอกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแอปนี้ได้แฮกระบบเข้าไป ในเครื่องที่หมอดูแลอยู่ วันต่อมานางเอกก็มาเรียน ซึ่งเธอก็มาหาโซฟี เธอได้ขอโทรศัพท์โซฟี เมื่อเปิดดูก็พบว่าโซฟีก็มีแอปนี้เหมือนกัน มันก็ทำให้นางเอกกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า จากนั้นเธอก็เห็นว่ามีคนมุงอยู่ นางเอกจึงเดินเข้าไปดู เธอก็ได้พบกับ Professor จากเหตุการณ์เมื่อวานมีนักเรียนหลายคนถ่ายวิดีโอเขาอยู่ พวกแกอยากถ่ายคลิปกันมากใช่ไหม หยิบมือถือขึ้นมา ฉันมีเรื่องเซอร์ไพรส์จะบอก จากนั้นเขาก็ควักปืนออกมา ทุกคนที่อยู่โดยรอบก็รีบวิ่งไปหลบด้วยความตกใจ จากนั้น Professor ก็หยิบปืนขึ้นมา และได้เล็งมันไปที่ปากของเขา ก่อนที่จะปลิดชีพตัวเอง ส่วนนางเอกที่ตกใจมาก เพราะว่าปืนที่ Professor ใช้ ไอแอปบ้านี่เคยส่งมาให้เธอดูก่อนหน้านี้ ส่วนนางเอกเธอก็รีบเอาโทรศัพท์ไปหาร้านซ่อมร้านหนึ่ง มันเป็นร้านขนาดเล็กที่รับโทรศัพท์มือสอง นางเอกบอกกับร้านว่าเธอต้องการเครื่องใหม่ มันทำให้เธอถูกร้านกดราคา แต่เธอก็ไม่ลังเลที่จะซื้อมันมา จากนั้นเมื่อนางเอกเดินออกมา ร้านโทรศัพท์ก็ได้เอาโทรศัพท์ไปดู เขาได้ลบแอปทุกอย่างทิ้ง แต่มีแอปหนึ่งที่ไม่สามารถลบได้ ซึ่งนั่นก็คือไอแอปบานี่ จริงๆแล้วแอปบานี่ชื่ออีลิส สงสัยจะมีแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์แหละมั้ง เมื่อโซฟีกับนางเอกเดินออกมาได้ไม่เท่าไหร่ ร้านโทรศัพท์นั้นก็เกิดการระเบิด จากนั้นข้อความของแอปไอริสก็บอกว่า อุ๊บขอโทษด้วย นางเอกจึงรู้ว่านี่เป็นฝีมือของไอริส ตำรวจได้มาที่เกิดเหตุ โดยนางเอกก็เป็นพยานให้ แต่เธอก็ไม่ได้พูดถึงแอปนี่ เธอแค่บอกว่าเธอไปซ่อมโทรศัพท์ และอยู่ดีๆหลังจากที่ออกมา ร้านนี่ก็เกิดการระเบิดขึ้น ในคืนวันนั้นนางเอกจึงไปหาทิม เธอคิดว่าทิมน่าจะช่วยเธอได้ เพราะเขาก็เก่งด้านโปรแกรมมาก ทิมจึงแนะนำนางเอกว่าเธอควรที่จะจัดการซิมการ์ด เพราะไวรัสมีโอกาสที่ติดต่อผ่านกันทางนี้ นางเอกจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาและก็ได้ตัดมันทิ้ง แต่เมื่อตัดมันทิ้งวิดีโอก็เปิดมาเป็นภาพน้องชายของเธอ ที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่ ด้วยความตกใจนางเอกจึงมาที่โรงพยาบาล หมอได้บอกกับเธอว่ามันเกิดข้อผิดพลาด อยู่ดีๆ ตัวชิปที่ฝังลงไปก็เกิดการขัดข้อง นางเอกจึงบอกว่าให้เอามันออกไม่งั้นเธอจะฟ้องมันแน่ แต่หมอก็บอกว่าร่างกายของสไตล์ตอนนี้ เขายังไม่พร้อมที่จะรับการผ่าตัด นางเอกก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ จากนั้นอยู่ดีๆ โซฟีก็โทรมาหาเธอ แต่เมื่อนางเอกรับสายมันกลับเป็นเสียงของเอลิซาเบธที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ เสียงในโทรศัพท์กำลังพึมพำและร้องไห้ออกมา นางเอกที่ตกใจ เธอจึงวางสายไป จากนั้นเธอก็โทรกลับไปหาโซฟี แต่สายที่เธอโทรกลับก็ไม่สามารถโทรได้ ด้วยความกังวลว่าจะเกิดอะไรกับโซฟีหรือเปล่า เธอจึงทิ้งข้อความไว้ แต่เมื่อเธอกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของโซฟี เธอก็พบว่ามันได้เขียนถึงวันตายของโซฟี คือวันที่ สิบเก้า ซึ่งมันก็คือวันนี้ ด้วยความกังวลนางเอกจึงโทรไปหาโค้ชที่สอนว่ายน้ำอยู่ เธอโทรไปหาโค้ช เธอจะโทรถามกับโค้ชว่าโซฟีได้ไปว่ายน้ำไหม แต่อยู่ดีๆก็มีเสียงบางอย่างมาขัดจังหวะเธอ โค้ชจึงวางสายไป นางเอกก็พยายามจะโทรต่อ แต่มันก็โทรไม่ติดแล้ว เธอจึงรีบวิ่งออกมาจากโรงพยาบาล และขับรถไปที่สระว่ายน้ำ ซึ่งในขณะนั้นเอง โซฟีก็เดินเข้ามาที่สระว่ายน้ำ เธอมาว่ายน้ำที่นี่เพื่อฝึกซ้อม เราจะได้เห็นว่าคอมพิวเตอร์ที่นี่ถูกไอริสแฮ็กเรียบร้อยแล้ว โซฟีก็กระโดดลงมาว่ายน้ำ ส่วนโค้ชที่มีคนโทรมาแต่สัญญาณแปลกๆ เขาจึงเดินออกไปข้างนอก เผื่อว่าสัญญาณจะดีขึ้น แต่หลังจากที่เดินออกมาแล้ว เมื่อโค้ชจะเดินกลับเข้าไป ประตูก็ดันล็อก ส่วนโซฟีที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ลำโพงที่อยู่ข้างบนก็เปิดเสียงดังขึ้นลำโพงก็เปิดเสียงดังมากและมันก็กำลังสั่นอยู่นางเอกที่กำลังซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเมื่อเธอมาถึงเธอก็พบกับโค้ชที่อยู่ด้านนอกโค้ชได้บอกว่าโซฟีอยู่ข้างในนางเอกที่สังเกตเห็นว่าลำโพงมันขยับจนใกล้จะตกน้ำแล้วนางเอกพยายามตะโกนโซฟีแต่โซฟีก็ไม่ได้ยินเธอจึงเดินไปหยิบค้อนและใช้มันทุบกระจกจากนั้นเมื่อนางเอกเข้ามาได้ลำโพงก็ดันตกมาเสียก่อนและกระแสไฟฟ้าก็ได้ช็อตโซฟีมันทำให้ไฟดับจากนั้นโซฟีก็ลอยตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่โค้ชจึงกระโดดไปช่วยเธอโซฟีถูกส่งไปที่โรงพยาบาลในขณะนั้นเอลิสก็ส่งข้อความมาว่าโซฟีได้จากไปแล้วนางเอกจึงถามกับเอลิสว่าแกต้องการอะไรจากฉันกันแน่เอลิสจึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับของเราแกไม่ควรที่จะบอกใครจากนั้นโทรศัพท์ก็ดับไปวันต่อมานางเอกก็มางานศพของโซฟีในขณะที่เธอกำลังเขียนอำลาเพื่อนน้ำตาก็ได้ไหลออกมาแฟนหนุ่มของโซฟีจึงเดินเข้ามาปลอบนางเอกจากนั้นแฟนโซฟีด้วยความที่เขาเห็นว่านางเอกเศร้าเขาจึงอาสาที่จะไปส่งนางเอกที่บ้านนางเอกก็ไม่ได้ติดใจอะไรในระหว่างทางเธอจึงถามกับแฟนโซฟีว่ารู้จักอีลิสไหมเพราะเธอคิดว่าเขาอาจจะรู้อะไรบ้างแต่เขาก็ไม่รู้จักนางเอกจึงบอกว่าอย่าไปสนใจที่เธอพูดก่อนหน้านี้เพราะเธอกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาจากนั้นเมื่อมาถึงบ้านนางเอกก็ลงมาจากรถแต่เมื่อเธอลงมาได้ไม่นาน รถของแฟนโซฟีก็ดันถูกรถบรรทุกชนจากวันนั้นวันที่มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นกับเธอนางเอกจึงไปดูภาพเก่าๆที่ยังมีโซฟีอยู่ในความทรงจำจนเธอได้ไปพบวิดีโอในคืนปาร์ตี้วันนั้นเธอก็เห็นทิมเมื่อเธอซูมที่โทรศัพท์เธอก็พบว่าโทรศัพท์ของทิมมีแอปอีลิสอยู่นางเอกจึงไปหาทิมที่บ้านเธอได้สอกทิมไปหนึ่งทีและบอกว่าแกทำอะไรกันแน่เธอหยิบโทรศัพท์ของทิมขึ้นมาจากนั้นได้ขู่กับทิมว่าบอกมาซะว่าแกทำอะไรไม่อย่างนั้นฉันจะทิ้งโทรศัพท์นี่ไปในหม้อต้มทิมจึงบอกว่าเขาเป็นคนสร้างอีลิสขึ้นมาก็เพื่อที่จะสอดแนมอลิซาเบธแฟนเก่าของเขานางเอกจึงถามว่างั้นอลิซาเบธก็คือคนที่อยู่ในมือถือเครื่องนี้ใช่ไหมแต่ทิมก็ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะอลิซาเบธก็ตายไปตั้งแต่สองปีที่แล้วและบอกให้นางเอกส่งมือถือมาให้เขาทิมได้ขู่นางเอกว่าน้องชายของเธอถ้าเธอไม่ยอมส่งเขาอาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเธอส่งมันมาเขาจะช่วยน้องชายเธอเองแต่นางเอกก็ตัดสินใจที่หยิบกาน้ำร้อนและราดมันใส่หน้าของทิมก่อนที่เธอจะมาที่โรงพยาบาลเมื่อเธอมาถึงพยาบาลก็มาห้ามเพราะว่ามันหมดเวลาเข้าเยี่ยมแล้วแต่ก็โดนนางเอกสอกไปทีหนึ่งจนพยาบาลสลบไปนางเอกมาที่น้องชายเธอได้ถอดสายไฟออกให้หมดเพื่อที่จะป้องกันเอลิสส่วนหมอที่ดูแลอยู่หมอได้บอกให้นางเอกใจเย็นๆก่อนเธอพูดว่าเอลิสกำลังทำบางอย่างอยู่เราต้องรีบเอาสายไฟออกให้หมดนางเอกจึงได้หยิบมือถือเธอขึ้นมาและเปิดให้หมอดูว่าแอปนี้กำลังฆ่าน้องชายแต่หมอก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอโทรศัพท์อีกเครื่องด้วยซึ่งนั่นก็คือโทรศัพท์ของทิมนางเอกที่ตกใจว่าหมอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้หมอไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเธอเธอจึงได้ใช้ถาดฟาดไปที่หน้าหมอไปหนึ่งดอกจากนั้นบอดี้การ์ดก็ได้ตามเธอมานางเอกจึงหนีขึ้นไปทางลิฟต์แต่ลิฟต์ก็ดันค้างเพราะมันเป็นฝีมือของเอลิสที่หยุดระบบไฟฟ้าเธอจึงแง้มประตูลิฟต์ออกมา จากนั้นนางเอกจึงออกมาได้ ในระหว่างนั้นทีมก็ได้ตามนางเอกมาที่โรงพยาบาล ส่วนหมอก็วิ่งตามนางเอกขึ้นมาที่ดาดฟ้า จนนางเอกมาถึงทางตัน หมอกับทีมก็ตามมาถึง นางเอกจึงได้ขู่ว่า ถ้าพวกเขาเข้ามาเธอจะโยนโทรศัพท์นี้ทิ้ง ทีมจึงบอกว่าเธอต้องส่งโทรศัพท์มาให้ฉัน ไม่อย่างนั้นเราจะหยุดโค้ดไม่ได้ รู้ไหมถ้าเธอโยนมาทิ้งตอนนี้จะเกิดขึ้นอะไรกับน้องชายเธอ พวกเราต้องการจะช่วยน้องชายเธอ และเอลิสจะช่วยเขาให้สามารถเดินได้ ซึ่งสาเหตุที่ทีมทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาจะไม่ยอมให้บริษัทไหนมาขโมยผลงานเขาไปอีกแล้ว จังหวะนั้นเองโทรศัพท์ก็ได้ช็อตไฟฟ้าไปที่มือนางเอก จนทำให้โทรศัพท์ตกมาที่พื้น ทีมจึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หลังจากที่ทีมได้โทรศัพท์มาแล้ว เราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และต้องจัดการผู้หญิงคนนี้ ซึ่งมันก็ทำให้หมอไม่เห็นด้วย เขาได้บอกว่าปล่อยเธอไปเถอะ เขาไม่อยากทำร้ายคน ทีมจึงหยิบแท่งเหล็กมา และฟาดมันไปที่หมอจนหมอสลบไป จากนั้นในขณะที่เขากำลังจะจัดการนางเอก เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงของเอลิซาเบธก่อนที่โทรศัพท์จะระเบิด และนั่นก็ทำให้ทีมเสียชีวิตคาที่ หลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดผ่านไป ในวันหนึ่ง ขณะที่นางเอกกำลังนั่งรอใครบางคนที่สนามบินอยู่ เขาคนนั้นก็คือสไตล์น้องชายของเธอ ตอนนี้สไตล์สามารถเดินได้แล้ว สไตล์ได้เดินมาหานางเอกก่อนที่พวกเขาจะขึ้นบินไป และหนังก็จบอย่าง happy ending นะครับ สรุปก็คือทีมสร้างเอลิสขึ้นมาเพื่อที่จะสอดแนมอลิซาเบธแฟนเก่าของเขา แต่หลังจากที่อลิซาเบธตายแอป เอ ไอ ตัวนี้มันก็ฉลาดเกิน จนทำให้ทีมไม่สามารถควบคุมมันได้ และแอปนี่กับตัวเขาก็ได้เสียชีวิตไปพร้อมกัน ซึ่งถ้าใครรักในการสปอยหนังแปลกๆของผมก็ฝากกันกดติดตามไปยันแก่เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วย และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนน ส่วนเว็บ Rotten Tomato ได้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ